เบรกนี้ครับอย่างที่บอกคุณไปในไฮไลท์นะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณไปประมวลภาพความสำเร็จครับของพ่อหนุ่มที่ผมอยากจะบอกว่าเป็นเทพบุตร
พ่อหนุ่มคนงาม
เพราะพ่อหนุ่มคนนี้ครับเขาแบบว่ามีความสามารถรอบด้านนะ
ใช
ร้องเพล่งดีเรียนเก่งจบจากฮาร์วาร์ดอย่างนี้
ใช
หุ่น่ล่ำเบิกแล้วก็พูดได้หลายภาษา
ฮาร์วาร์ดที่มีดัมเบิลดอร์กับแฮกริดป่ะ
เอ่ออันนี้พี่ต้องแก้ว่าไง
ต้องแก้ว่าอันนี้คือฮอกวอตส์เห็นไหมพี่เขาแก้เสร็จแล้ว
อ๋อฮอกวอตส์
พี่คุยกลับบ้านไปอ่านก่อนแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
แหมชาก็เล่นมุกที่ดูไวของพี่หน่อยว่าพี่จะดูแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่า
แฮร์รี่พอตเตอร์พี่
นะอ้าวกลับมาเรื่องของ คนนี้
ของพี่ Nat Sakdatorn วันนี้เนี่ยเราจะมีประมวลภาพเหตุการณ์ชีวิตของเขาในปี
พ่อเทพบุตร พี่ Nat Sakdatorn ครับ อ่า
สองพันสิบสี่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ ประมวลความสำเร็จของหนุ่ม Nat Sakdatorn นะครับจะเจ๋งอย่างไรนะครับไปชมพร้อมกันในสกู๊ปตัวนี้ครับผม
ถูกต้อง ค่ะ
สวัสดีครับ ผม Nat Sakdatorn นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็ปีนี้ถือเป็นอีกปีหนึ่งที่ที่ดีนะครับ แล้วก็มีเรื่องประทับใจเกิดขึ้นไม่น้อยเลยสำหรับผมนะครับ ก็ลองมาทบทวนกันดูแล้วกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือซิงเกิลยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟัง
ขอบคุณทุกคนมากๆสำหรับ feedback ที่มีให้กับเพลงนี้นะครับ เพราะว่าถูกเปิดในหลายคลื่นวิทยุหลายช่องทีวีขึ้นชาร์ตหลายชาร์ตมากนะครับ แล้วก็ได้รางวัลมาทั้งมีมีประมาณสองรางวัลนะครับที่ได้มาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ เป็นกำลังใจมากๆในการทำงานนะครับ
หัวใจมันกลับอ่อนล้า
เรื่องต่อไปก็เป็นการได้ไปทำงานครั้งแรกที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยได้ไปสองครั้งเลยในปีเดียวกันนะครับ ไปทั้งคอนเสิร์ตมิตรภาพไทยจีนแล้วก็หนานหนิง International Folk Song Arts Festival นะครับ ก็เป็นงานที่ภาคภูมิใจมากๆงานหนึ่งนะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็ได้ฉายามาใหม่ด้วยว่า Harvard Prince นี่เป็นทีมงานจีนตั้งให้ แล้วก็เรื่องที่สามเป็นเรื่องวิ่งนะครับ ก็ปกติก็วิ่งมาวิ่งมาอยู่แล้วแหละ เป็นคนชอบวิ่ง แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ก้าวไปอีกขั้นก็คือได้วิ่งฮาล์ฟมาราธอนเป็นครั้งแรกก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็ทำลายสถิติตัวเองของ สิบ กิโลด้วย ก็คือทำเวลาได้ดีที่สุดเป็น สี่สิบสี่ นาทีปีนี้ก็ภูมิใจมากนะครับ เรื่องต่อไปก็คือเป็น อันนี้ก็เขินที่จะพูดนิดนึง แต่ว่าก็ภูมิใจกับมันนะครับ ก็คือปก Attitude เดือนกันยายนนั่นเองนะครับ เป็น เป็นงานที่ใช้ความพยายามมากพอสมควรในการต้องต้องฟิตหุ่นคุมอาหารออกกำลังกายนะครับ ก็เป็นอีกงานที่ทำให้รู้ว่าเออการมีวินัยในการทำงานนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากๆต่อการที่มันจะสำเร็จขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ดีใจมากกับ feedback ที่ได้รับนะครับกับกับปกเล่มนี้ เพราะว่าก็หลายคนก็มาชมว่าเออดูแลตัวเองดีจังอะไรเงี้ยแล้วก็ หายเหนื่อยเลย เป็นอย่างหนึ่งที่ที่ภาคภูมิใจมากๆนะครับในฐานะนักร้องไทยคนหนึ่งนะครับก็คือการที่ได้ร่วมงานร่วมถ่ายทอดบทเพลงต่างๆเกี่ยวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยผมได้ทำหลายงานพอสมควรเลยนะครับทั้ง การร้องเพลงธีมปิดโชว์มหาพระมหาชนก The Phenomenon Live Show นะครับแล้วก็การได้ร้องเพลงตามรอยพระราชาร่วมกับ Punch แล้วก็ฟิล์มบงกชในเวอร์ชันใหม่ถือเป็นเกียรติมากๆครับสำหรับนักร้องคนหนึ่งที่ได้ถ่ายทอดบทเพลงเกี่ยวกับพระองค์ท่านครับผม ซิงเกิลใหม่ทำเสร็จไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวปล่อยต้นปีหน้ากลางมกราได้ฟังกันแน่นอนนะครับซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยก็โอ้โหตอนทำก็สนุกมากครับเพราะว่ามันมันได้ได้เจอกับอะไรใหม่ๆเอ่อมันเป็นเพลงป๊อปแต่ว่าเป็นเพลงป๊อปที่จะมีกลิ่นอายของความเป็นป๊อปร็อกเพิ่มขึ้นเพราะว่าครั้งนี้ได้ร่วมงานกับพี่พลแคลชเป็นครั้งแรกนะครับก็จะเป็นเพลงรักโรแมนติกที่มีความเท่แล้วก็มีความเข้มแข็งอยู่ในนั้นด้วยก็ต้องรอฟังกันครับแต่หวังว่า คาดว่านะคาดว่าจะไม่ผิดหวังกันแน่นอนอืม
ใจเหงาเมื่อฉันฟังเธอ
แล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ประทับใจมากเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อต้นปีแล้วก็คือแฟนมิทติ้งซึ่งแฟนมิทติ้งเมื่อต้นปีเนี่ยมีธีมว่า Walk Together มีกิจกรรม Walk Rally ที่ชวนแฟนๆมาออกกำลังกายด้วยกันด้วยการเดินอะไรเงี้ยครับที่ประทับใจเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าไอเดียนั้นเนี่ยไอเดียการการเดินไปด้วยกัน Walk Together เนี่ยมันมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่ในงานนั้นแต่ว่ามันเหมือนเกิดขึ้นต่อเนื่องมาตลอดทั้งปีต่อเนื่องมาในทุกๆงานในทุกๆโอกาสที่เราได้รับก็จะมีคนคอยร่วมยินดีร่วมชื่นใจไปกับเราเนี่ยครับก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเหล่านั้นจริงๆนะครับที่ทำให้การเดินทางตลอดปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเป็น เป็นเป็นอีกความทรงจำที่มีความหมายมากๆแล้วก็ ดีใจที่หลายๆคนเริ่มถามถึงปีหน้าแล้วว่าจะมีอะไรก็สัมผัสได้ว่าเออทุกคนยังอยากเดินด้วยกันต่อไป Walk Together ด้วยกันต่อไปในปีหน้าครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันครับกับปีหน้าทั้งซิงเกิลใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมิทติ้งเกิดขึ้นด้วยหนึ่งกุมภาพันธ์นี้นะครับก็ฝากด้วยครับ
อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจะคุย
เย
เย้นี่ก็คือประม้วลเรียกว่าเป็นประมวลชีวิตดีๆของอ่าสองพันสิบสี่ ของหนุ่มณัฐ ศักดาทรเลย
ใช
นะครับชาชาเป็นไรครับซาบซึ้งกับพี่นัทใช่ไหม
่ ใช่ พี่นัทชอบวิ่ง
นะพี่นัทเป็นตัวแทนประเทศชาติไปแสดงความสามารถที่ประเทศจีนด้วย
ถูก
แล้วก็ซิงเกิลที่ปล่อยมาก็ได้รับความนิยม
แต่ว่าจับได้คือพี่นัทชอบวิ่ง
<laughs> นั่นแหละฮะก็เป็นกำลังใจให้พี่นัทได้ข่าวว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของพี่ณัฐศักดาทรด้วย
มกรา
นะ
พรุ่งนี้มี fitting
อะไรนะพรุ่งนี้ fitting fitting
fitting เหมือนละครเลยเนอะมีการ fitting ชุดคอนเซปต์ด้วย
อืม ทำไมรู้เรื่องพี่ณัฐ ศักดาทรดีอย่างเงี้ยเป็นแฟนคลับเหรอ แอตติจูดฉบับที่พี่ณัฐขึ้นปกนี่ซื้อกี่เล่ม ฮะ
ดูเบื้องหลังเอาไม่ซื้อ
<laughs> อ๋อเขาโหลดวิดีโอเบื้องหลังมาเก็บไว้ ถึงเพียงนั้นนะฮะ
เออ